เดี๋ยวนี้รับได้โดยฟรีอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขารับได้ให้ฟรีด้วย
เออ ฟรีด้วยเอาเอาเอาอย่างนี้ต้องมี
ครับ
แอปอะไรนะเอาเดี๋ยวแนะนำไปหน่อยเพราะว่าคุณคุณบินนี่ใช้บ่อยๆไปใช้บ่อยๆช่วยช่วยแนะนำหน่อย
นี่ดิ นี่ ก็เขาให้ฟรีเราก็ต้องใช้ของฟรีเขามีให้เนี่ยเข้าไปในแอปเป๋าตังทุกคนเนี่ยมีแอปเป๋าตังนะครับสปสชบอกว่าไม่ไหวแล้วรอบนี้นะครับมีเนี่ยเพศโรคเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้น
อ่า ครับ ครับ
ก็เลยมีการแจกถุงยางอนามัยฟรีเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วใครอยากได้เข้าไปเลยในแอปเป๋าตังพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เรากรอกไปที่เรื่องของสิทธิสุขภาพนะครับพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำว่าแจกถุงยางอนามัยก็คลิกเข้าไปมีไซส์ให้เลือกด้วยคุณหมอ
ฮะ เออ
สี่ไซส์ด้วยกัน
ฮะ
มีสี่สิบเก้ามีห้าสิบสอง ห้าสิบสี่แล้วก็ห้าสิบหกนะครับแล้วก็คลิกเลือกไซส์ไปแล้วก็เขาให้คลิกเลือกสถานที่ที่เราจะไปรับที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะครับก็จะเป็นรปรปสตนะครับหรือไม่ก็เป็นศูนย์
อ่า บริการสาธารณสุขกรุงเทพ
สุขภาพบริการสาธารณสุขกรุงเทพนะครับอันนี้นี่นี่นี่เป็นตัวอย่าง
คลินิกอะไรต่างๆที่เขาเข้าโครงการโรงพยาบาลที่เข้าโครงการหมดมีหมดเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ อันนี้เนี่ยเขาให้สิบชิ้นต่อสัปดาห์นะ
โอ้โห บินพอใช้ไหมเนี่ยสิบวันเลยนะอาทิตย์นึงให้สิบชิ้นเลย
พอ เหลือเฟือ
อ่าบางวันอาจจะต้องใช้สองชิ้นนะ
แต่เขาให้แค่สิบชิ้นถ้าไม่พอไปซื้อเอง
อ่าซื้อ
นะครับอันนี้ไปเลือกไอ้สี่ขนาดที่ว่าเนี่ยนะครับเขาเพื่อป้องกันการเอาไปขายต่อเขาบอกว่าใครที่เลือกไซส์ไหนก็ต้องไซส์นั้นคละไซส์ไม่ได้นะ
เออมันขายไม่ได้อยู่แล้วเพราะที่ซองเขียนว่าห้ามซื้อขาย
เออคละไม่ได้ คละ
ของฟรีห้ามซื้อขาย
คละไม่ได้ด้วยเลือกของใครของมันนะครับก็สามารถที่จะรับได้เลยนะครับอันนี้เป็นโครงการที่แจกฟรีสิบชิ้นต่อสัปดาห์สัปดาห์นี้หมดสัปดาห์หน้าไปเอามาอีก
ครับไม่ได้ด้วย ทีนี้ถ้าเราเราเรามันเป็นประเภท ใช้ไม่เป็นอ่ะไอ โปรแกรมนี้ไม่มีอ่ะถุง
ไม่มีไอ้แอปเป๋าตังค์เนี่ยนะ
ไม่มีโปรแกรมแอปเป๋าไม่ถุงเงินถุงเป๋าตังอ่ะ
เออไม่มีใช่ไหมเขาบอกว่าเอาสิ่งที่ทุกคนคนไทยต้องมี
ไม่มี คือคืออะไร
บัตรประชาชน
เอาไปยื่นที่ไหนอ่ะ
ไปยื่นที่นั่นเลยจะไปรับที่ไหนก็ไปยื่นที่นั่น
เลอศูนย์บริการยื่นที่นั่นเลยนะก็ไปหน่วยงานของรัฐฮะ
อาย ไม่ต้องอายแล้วนะเดี๋ยวนี้เรื่องพวกนี้เออไปเลย
ไม่ต้องอายโอ้เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี้นะของผมนะต้องย่องย่องไปซื้อนะต้องแอบหยิบแล้วใส่กระเป๋าเลยแล้วก็หยิบจ่ายเงินเลยเซเว่นอ่ะหรือคนอื่นเห็นนี่ไม่ต้องกลัวแล้วเรื่องธรรมดา
อายเนาะ พนัก พนักงานมองหน้าอีกแล้วก็เออ
เออไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวเป็นเรื่องธรรมดาพก
เออ
ยืดอกพกถุง
ยืดอก อืม
อ่าต้องต้องอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ
มันก็จะช่วยนอกจากเรื่องโรคซิฟิลิสเอดส์แล้วนะมันยังป้องกันการตั้งครรภ์เลยไอ้ไม่ไม่พึงประสงค์ด้วย
ใช่เป็นปัญหาเหมือนกัน
นะ
นะครับท้องก่อนวัยอันควรนะครับ
คือคือวัยอายุยี่สิบถึงยี่สิบเก้าเนี่ย ความต้องการและมาตรฐานที่ต้องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยผู้ชายเนี่ยนะ
มันเยอะ
สองเก้าสิบแปดนะสิบวันแปดครั้งเนี่ย
สิบวัน
ก็ทุกวันละ
เกือบทุกวันน่ะเออ
อ่าใช่แต่ว่าถ้าสามสิบถึง สามสิบเก้าเนี่ย ก็เอาสามไปคูณข้าวยี่สิบเจ็ดยี่สิบวันเจ็ดครั้ง
ยี่สิบวันเจ็ดครั้ง
ก็สามวันครั้งหนึ่ง
อ่าก็
อ่า
หย่อนลงมาหน่อย
อย่างอย่างอย่างผมหกสิบเนี่ยนะ
นะฮะ
ความต้องการพื้นฐานเนี่ยหกเก้าเท่าไหร่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบวันสี่ครั้ง ก็คือสิบเอ็ดสิบสองวันครั้งหนึ่งอ่าสิบสองสิบสามวันครั้งหนึ่ง
อ่า อืม
ก็คือเอาว่าง่ายๆก็คือเดือนละสักสองครั้งอะ
ก็ไหวแล้วนะก็ได้แล้วอืม
ก็พอไหวแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวก็อย่าลืมกินกล้วยน้ำว้าเยอะๆน้องชายปลุกทุกเช้าแน่นอน
อืม อืม
แต่ว่าทำให้ถูกที่ถูกทางนะถูกคนนะไม่งั้นหัวแบะนะ
อ่าหัวแตกได้เลยนะนี่
เออหัวแบะได้นะฮะ
นี่ต่อคุณหมอเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับก็อยู่รอดทุกวันนี้เห็นไหมเพราะว่าอยู่ อยู่ในโอวาทของที่บ้าน
ก็อยู่กันพอสมควรแล้วก็จะไม่ให้ต่อมน้ำพวกพวกเอ่อต่อมลูกหมากโตด้วยถ้าไม่ไม่ทำไม่เพียงพออย่างที่ผมว่าเนี่ย
ครับ อืม อืม
ต่อมลูกหมากจะบวมนิดนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับนะนี่เป็นโครงการดีๆของสปสชนะครับก็จัดให้นะครับ
ครับโอเคครับ อันนี้เป็นโครงการดีๆนะฮะ ก็